เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ดิฉันนางนิภาธร คำสง ผู้ประกอบการ OTOP จากกลุ่มผักหวานป่าสวนตองแค อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬค่ะ ดิฉันเป็นประธานกลุ่มนะคะ กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด 5 คนค่ะ ชุมชนของเรานะคะปลูกผักหวานป่าค่ะ เพื่อที่จะจำหน่ายยอดค่ะ ต่อมาปี 2564 เราประสบปัญหาพ่อค้าคนกลางกดราคาค่ะทำให้ผักหวานของเรา ได้ราคาถูกและเราขาดทุนค่ะ สมาชิกในกลุ่มและคนในชุมชนนะคะ จึงเกิดความคิดว่าปรึกษากันว่าเราจะทำยังไงให้ผักหวานซึ่งเป็นผักท้องถิ่นนะคะที่คนรับประทานอยู่แล้ว เกิดมูลค่าและมีอายุการเก็บรักษาที่อายุทานได้นานค่ะ เพราะว่าเขาเป็นผักตามฤดูกาลค่ะ ต่อมาประมาณช่วงต้นปี 2565 ค่ะ เราจึงตัดสินใจไปจดทะเบียน OTOP ที่สำนักงานพัฒนาชุมชน อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬค่ะ เพื่อที่จะเป็นตลาดก้าวแรก และเป็นหน่วยงานแรกที่มาช่วยเหลือให้การสนับสนุนเราค่ะ ต่อมาปลายปี 2565 ค่ะ เราได้รับความช่วยเหลือจากภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 จังหวัดอุดรธานี ในการมาเขียนแปลนสถานที่ผลิตอาหารให้เรา แล้วก็สสจ.จังหวัดบึงกาฬค่ะทำให้เราได้รับอย.สินค้าตัวแรกของเราก็คือชาผักหวานค่ะ ช่วงระยะเวลาปี 65 66 67 ชาผักหวานของเราก็เริ่มเป็นที่รู้จักของคนในจังหวัดและคนทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ปลายปี 61ปลายปี 67 นะคะ เราได้รับรางวัลนะคะ ประกวดรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ ประเภทของกินนะคะ ของฝากจังหวัดบึงกาฬค่ะ แล้วก็ทำให้เราเกิดความคิดว่าเราจะทำยังไงให้ผักหวานของเราค่ะ จากที่เราแกงใส่ไข่มดแดงอย่างเดียว เป็นชาแล้วเราจะแตกลายให้กับผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่าย แล้วช่วงปลายปี 67 นะคะ ประมาณธันวาเราได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรธานี มอบโดมตากพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 4x6 ให้เราค่ะ เราดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ผักหวานของเราออกเยอะมาก เราจะตากยังไงทำระบบแห้งยังไง ให้ลดโลกร้อนเนี่ยค่ะ เป็นพลังงานสะอาดแล้วก็เข้าสู่ BCG อย่างนี้ด้วยค่ะ เราก็นำผักหวานที่เราเก็บมาจากสวนนะคะ แล้วก็มีการรับซื้อจากชุมชนนะคะ ที่ปลูกผักหวานมาล้างทำความสะอาดตากเข้าสู่กระบวนการบดนะคะ เป็นที่มาของนวัตกรรมผงผักหวานของเราค่ะ ต่อยอดค่ะ แล้วคราวนี้ผงผักหวานของเราก็ได้รับความช่วยเหลือจากสสจ.ภาคีเครือข่ายต่างๆจนได้รับมาตรฐานอย.เรียบร้อยแล้วนะคะผงผักหวานแล้วค่ะ ประกอบกับปี 2568 ปีปัจจุบันเนี้ยนะคะ ก็สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพรเจริญสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบึงกาฬได้มีโครงการ KBO ค่ะ ทำให้สวนตองแคของเราได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ เราจึงขอความช่วยเหลือความอนุเคราะห์จากภาคีเครือข่ายอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ ว่าหนูอยากนำผงผักหวานไปมิกในอาหารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม ของคาวของหวาน แล้วหนูมามองย้อนว่าลูกสาวหนู9 ขวบเป็นเด็กไม่กินผัก หนูจะทำยังไงให้ลูกหนูกินผัก แล้วก็เขาน่ะไม่ชอบทานอาหารเช้า เขาจะกินแค่ซีเรียลกับนมอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หนูก็เลยว่าบะหมี่เป็นอาหารเช้าที่ดีตอบโจทย์อย่างเงี้ยค่ะ เราจึงตัดสินใจว่าถ้างั้นจะทำบะหมี่ผักหวานแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจารย์ที่ปรึกษาก็มาให้ความรู้ต่างๆ เราก็ได้นำมาปรับใช้ในกลุ่มของเราอะค่ะ จนได้มาสู่กระบวนการบะหมี่ผักหวานสูตรเจค่ะ ซึ่งส่วนผสมของเรานะคะ จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงผักหวานและก็น้ำเท่านั้นค่ะ เราจะไม่ใส่สารสีใดๆ เติมกลิ่นใดๆค่ะ สีเขียวก็จะได้สีจากผงผักหวานค่ะ ซึ่งผักหวานมีประโยชน์มากเลยนะคะ พอตรวจโภชนาการดูแล้วพบว่าเขามีโคเอนไซม์ Q10 มีคอลลาเจน มีวิตามินซีนะคะ ถึงแม้ว่าไม่เปรี้ยว มีเบต้าแคโรทีน วิตามิน B3 ค่ะ และที่สำคัญมีใยอาหารช่วยเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ ส่วนผสมของเราที่หนูกล่าวข้างต้นนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีผงผักหวานพระเอกของเรานะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าค่ะ เราจะมาทำการนวดผสมให้เข้ากันจนเป็นก้อน หลังจากนั้นเราจะผ่านเครื่องรีดแป้งค่ะ แล้วก็มาตัดเส้นนะคะ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการอบแห้งที่ควบคุมอุณหภูมิก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมอย่างหนึ่งของเรา ควบคุมในอุณหภูมิที่ไม่สูงมากจนเกินไป ทำให้คุณค่าทางโภชนาการของเส้นบะหมี่ผักหวานของเราคงที่ค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณหน่วยงานศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 4 นะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์เครื่องจักรในโครงการเกษตรอัจฉริยะค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ หนูก็จะให้คณะกรรมการทุกท่านนะคะ ได้ชิมบะหมี่ของเรานะคะ มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะคะ ของทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ มีการซื้อผักหวานจากชุมชนค่ะ เป็นรายได้ในชุมชนของเราเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ในอนาคตข้างหน้าเรามีความคิดว่าเราจะทำบะหมี่แบบพร้อมทานค่ะ มีผักต่างๆมิกลงไป เหมือนกับว่าซองหนึ่งอะค่ะ ทุกท่านสามารถซื้อไปต้มให้ลูกทานได้หรือคนที่เรารักทานได้โดยเรา ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่าจะรับสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าสินค้าที่เราทำปลอดภัยสะอาดหนูทดลองมาจากลูกสาวหนูแล้วค่ะ นอกจากลูกสาวแล้วยังให้เด็กญาติพี่น้องในชุมชนเขาได้กิน จากเด็กที่ไม่ทานผักลูกสาวหนูสามารถทานบะหมี่ผักหวานสูตรเจตัวนี้ได้ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชน ที่ให้ความอนุเคราะห์ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ ให้มีโครงการ KBO โครงการดีๆ ให้ผู้ประกอบการ ในทั่วประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนตองแคเอง และผู้ประกอบการทั้ง 76 จังหวัดนะคะ ได้มีโอกาสได้พัฒนาสินค้า ท้องถิ่น สินค้าพื้นบ้าน หรือสินค้าต่างๆ ที่มีนวัตกรรมนะคะ เพื่อไปสู่ตลาดสากลและตลาดโลกค่ะ และที่สำคัญขอขอบคุณภาคีเครือข่ายทุกหน่วยงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสสจ.จังหวัดบึงกาฬศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกิจศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬนะคะ อุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดอุดรธานีนะคะ พาณิชย์จังหวัดบึงกาฬค่ะกรมพลังงานนะคะ ที่เข้ามาส่งเสริมเรื่องพลังงานต่างๆนะคะ ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ